สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะคะ บอนสี ที่ เรามาเปลี่ยนกระถางแล้ว แล้วเราก็ มา เอาใส่ไม้นะคะ ใส่ไม้ดามนะคะ ใส่ไม้ดามเพื่อไม่ให้ต้นไม้ของเราเนี่ยนะคะ ล้มนะคะทำให้ต้นไม้ของเราจัดทรงสวย นะคะ แล้วก็ไม่หักด้วยนะคะ เราก็มีวิธีง่ายๆนะคะ เราก็เอาไม้ตะเกียบนะคะ ไม้ตะเกียบ แล้วก็มาพันกับเชือกนะคะ แล้วก็ เอามานะคะ เอามาค้ำนะคะ มาค้ำ ต้นไม้ของเราเพื่อไม่ให้ต้นไม้ของเรานะคะหักหรือว่า งอหรือว่า ต้นไม้ของเราเสียหายนะคะ พอดามแล้วจะทำให้ทรงต้นไม้ของเราสวยตรงสวยงาม นะคะทำให้ต้นไม้ของเราดูสวยด้วยนะคะ ถ้าไม่เอาไม้ดามต้นไม้ของเรามันก็จะ หักนะคะ มันก็จะหักแล้วมันก็ ต้นไม้ของเรามันไม่สวยด้วยนะคะ เราก็เลยเอามาดามไว้ แล้วเราก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่นะคะ เพราะว่ากระถางเก่า มันยัง เป็นกระถางเล็กอยู่นะคะ